สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดพกเล็กนะครับเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ของ Böhler นะครับ จากออสเตรียนะครับ เป็นเหล็กนำเข้านะครับ ชุดนี้ยังราคาเดิมนะครับราคาพร้อมซองไข่เด็กใส่มีดนะครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาแต่ตัวมีดแบบเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้ครับราคา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเอาซองมีดด้วยก็เหมือนกับแถมนั่นแหละครับเพราะว่าราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันสั่งทำเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทนี่ขาดทุนนะครับแต่เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับซื้อมีดเราแถมซองในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาดูเล่มที่หนึ่งนะครับ เป็นทรงโบวี่นะครับ เอ็น หกเก้าห้า สวยงามมากเลยนะครับ ใบมีดยาว สี่จุดเก้า นิ้วนะครับ มันจะมี สี่จุดแปด กับ สี่จุดเก้า นะครับไล่เลี่ยกันนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่านะครับ ความกว้างนี่เท่ากันนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สันเนี่ยจะเท่ากันทั้งหมดทุกเล่มนะครับสันอยู่ที่สามมิลนะครับเพราะว่าเป็นเหล็กขนาดสามมิลมาทำนะครับ ด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับไม้พยูงนะครับ ลายสวยงามมากผมเน้นธรรมชาตินะครับด้าม จี สิบ นี่จะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ ด้ามไฟเบอร์ จี สิบ หรือว่าอะคริลิกอะไรพวกนี้ครับนะ มันดูแล้วไม่เป็นธรรมชาติไม่น่าสะสมนะครับไม่น่าใช้งานนะครับ นี่สวยงามนะครับไม้พยูงนะครับ ทุกเล่มนะครับจะมีโลโก้ ติดตรงนี้นะครับ เอ็น หกเก้าห้า Böhler นะครับ นี่ สวยงามนะครับโบวี่นะครับ ทดสอบคมมีดนะครับ คมมากๆนะครับ เล่มที่สองนะครับ ความยาว สี่จุดแปด นะครับ ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับเท่ากันทุกเล่มนะครับ สันอยู่ที่สามมิลนะครับ ดูด้ามครับ ไม้พยูงครับ ซองใส่มีดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ซองไข่เด็กตอกหมุดสีดำนะครับพร้อมกิฟล็อกนะครับ นี่ครับ ไม่มีหลุดนะครับ ถอดก็ถอดง่ายนะครับ จับตรงนี้นะครับจริงจริงๆก็จับแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมจะ ผมไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ไว้ใจของมีคมนะครับไม่ไว้ใจของมีคมต่อให้มีหมุดกันนะครับเป็นเหล็กกันคมมีดนะครับแต่ผมก็ยังไม่กล้าจับนะครับผมจะจับแบบนี้นะครับ ใช้หัวแม่มือดันตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ครับค่อยๆดึงออกนะครับ อย่าไว้ใจคมมีดนะครับ มีกิ๊บล็อกเข็มขัดนะครับกดตรงนี้ ปั๊บ แบบรุ่นเล็กนี่จะไม่มีล็อกนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ได้นะครับแค่กดเข้ากดออกแค่นี้เองนะครับ อยากให้ออกแบบมาเป็นรุ่นแบบสปริงกดแล้วเด้งตึ้งอย่างเงี้ยครับ เล่มที่สามครับ เดี๋ยวให้ดูเฉพาะด้ามเนาะ ชุดนี้เพิ่งทำเสร็จสี่เล่มนะครับ อันนี้ก็ลายสวยนะครับ มันเหมือนกันทุกเล่มเพราะว่าอะไรครับเพราะเป็นงานยิงเลเซอร์นะครับ เราเป็นยิงเลเซอร์มันจะเหมือนกันหมดทุกเล่มนะครับ ต่อไปเล่มสุดท้ายครับ ด้ามครับ ลายสวยนะครับ คมหวานๆนะครับ เอาละครับสนใจแบบไหนทักทายมาได้นะครับแบบมีด แบบมีดอ่าไม่มีซองนะครับราคา สองพัน ถ้าแบบพร้อมสองมีดก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทแนะนำเอาสองมีดไปเลยดีกว่านะครับเป็นเซตไปเลยนะครับสะดวกสบายนะครับ ในการใช้งานนะครับ เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เป็นเหล็กต้านสนิมดูแลรักษาง่ายนะครับใช้งานไปสนิมกินยากยากมากๆนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ